เอาละครับ อากาศ
17 องศาครับตอนนี้
ครับผม น้ำฮ้อนกับบะหมี่เอา
น้ำฮ้อน
เฮงไหนเฮา
โอ้ย ใส่ไปแล้วน้ำเย็นองค์
มีองค์อยู่สององค์
เออ
เอาเลือกเลือกเอา
เอาของพี่
เอาไปครับคุณ
ไปขนาด
ไป
ไปเลย เอาไป
เดี๋ยวตีนก่อนตีนก่อน ตีนก่อนตีนก่อน มาหนึ่งวัน
สอง
เออ
สาม
เออ โอ้ ว้าว โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ ว้า โอ้ เอาสบู่
ครับผม
เมื่อกี้กดเอาใช่ไหม
กดแล้ว ผมว่าได้แค่นี้ก็พอแล้วแหละได้แล้วแหละ